ประวัติต้นตะวันตันติเวชกุล ต้นตะวันมีชื่อเล่นว่าข้าวตู หรือเรียกสั้นๆว่าตู เธอเกิดเมื่อวันที่ เจ็ด พฤศจิกายน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม มีส่วนสูง หนึ่งร้อยหกสิบห้า เซนติเมตร ต้นตะวันมีพี่ชายหนึ่งคน ก็คือต้นหนตันติเวชกุล ซึ่งเป็นนักร้องและนักแสดง เธอเรียนจบระดับมัธยมศึกษาจากโรงเรียนสาธิตจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ในช่วงที่เรียนสาธิตจุฬา เธอก็เป็นนักกีฬาวอลเลย์บอลของโรงเรียน และเป็นเชียร์ลีดเดอร์ในงานสาธิตสามัคคีด้วย หลังจากเรียนจบระดับมัธยมศึกษาปีที่ หก เธอก็เข้าศึกษาต่อที่คณะทันตแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ปัจจุบันนอกจากการเรียนเป็นนิสิตคณะทันตแพทยศาสตร์จุฬาแล้ว เธอก็ยังรับงานการแสดงด้วย โดยเธอได้รับคัดเลือกให้รับบทกอหญ้า นางเอกจากซีรีส์เรื่อง F4 Thailand โดยประกบสี่หนุ่มสุดหล่อขวัญใจสาวๆ นั่นก็คือไบรท์วชิรวิทย์ วินเมธวิน นานิหิรัญกิจ และดิวจิรวัฒน์ ซีรีส์ เอฟ โฟร์ ดัดแปลงมาจากการ์ตูนญี่ปุ่น สาวแกร่งแรงเกินร้อย และโด่งดังอย่างมากมาตั้งแต่ ยี่สิบ ปีก่อน จนกระทั่งมีการสร้างเวอร์ชั่นใหม่ของประเทศต่างๆ เอฟ โฟร์ Thailand ออกฉายทางช่อง จี เอ็ม เอ็ม ที วี ฝากท่านผู้ชมติดตามซีรีส์ เอฟ โฟร์ Thailand และเป็นกำลังใจให้กับการแสดงของตูต้นตะวันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ